กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคน พบพ้อกันสิเก่าสิเดิมพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยาม อ่า บ่ายเนาะตอนนี้ก็ มากินส้มกันพี่น้องเอ้ย อืมมาบิ๊กบูม
สบายดีปะลุง
อืม นี่พี่น้อง ส้มเฮาก็ หมักแงว หมักต้อง อืม หมากไม้ตามฤดูกาลเท่านี้แหละเนาะ นี่แจ่วเขาก็ แบบเข้มข้นเลยพี่น้องเอ้ย แจ่วข้าวคั่วแจ่วน้ำตัวนี้ ตัวนี้เป็นแจ่วผงเนาะ อืม อุ้ยสดสาดสดสาดพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา จวดจ้านน้ำกันพี่น้องเอ้ยส้มมะแงว อืม อืม โอ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง หัวใหญ่เลยเนาะต้องเขาก็ แบบนี้เลย หน่วยสวยๆเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา จวดจวดน้ำกัน จัดมาเงวก่อน มาเงวมันต้อง อืม อืมสุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม อืม สุดยอด หมากใหญ่ๆเลยพี่น้อง อือหือ คุยแจ่วเลยพี่น้อง อืม สุดยอดสุดยอด อืม เนี่ยขาวๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลองตัวนี้ก่อนปะลุงเลย
มามา
โอ้บิ๊กบูม อืม
หมักต้องเขากัน พี่น้องเอ้ย ปอกกาบแล้วเรียบร้อย เนื้อทางในขาวๆแบบนี้เลย สุดยอดสุดยอด เนาะ อืม
กระทอนต้องกินกับแจ่วตัวนี้ปะลุงเลย อืม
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 มามาพี่น้องมา อืม สมอยู่แต่ว่าบ่ปานใดพี่น้อง เนาะเพราะมันสุกเอ็มแล้ว อืม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง อือหือ กินแบบสะใจไปเลยพี่น้องเลย มาแง่เขาก็หน่วยปักใหญ่คือว่ามักรีจีพู้นแหละ หน่วยใหญ่แห้ง อืม กินแบบ กินแบบสะใจมันต้องแบบนี้พี่น้อง อืม สุดยอดเลยแหละ อ่ะ มาพี่น้องมา ปกติเสียเจียวน้ำปลาเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้ก็เจียวน้ำปลากันพี่น้อง อือหือ แต่ว่าเฮาสิบ่ใช้เฮาสิเฮ็ดแบบ แจ่วรวมเลยล่ะ ปกติ เฮ็ดแบบน้ำปลาบ่ได้เข้มข้นเนาะ อืม มักใหญ่แห้งเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ทีละสามในเลย อืม แบบสิคัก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 พี่น้อง แกะลงไปก่อน อืม แบบสดนี่มันจวดจ้าดดีขนาดเลย สุดยอดสุดยอด แบบมันสิเข้าเนื้อเข้าดีอ่าเข้าเนื้อเข้าหนังกันดีกว่าพี่น้องเอ้ย เนาะ เขาเห็ดแบบสดนี่ อืมมันจะเข้ากับอัน น้ำจิ้มเขา น้องสติจัดแจ่ว เอาคลุกให้เข้ากันก่อนพี่น้อง อืม อืม อืมสุดยอด เอาไปเก็บคิดว่ามังลินจีไปเลยพี่น้องเอิญหอยใหญ่แห้ง อืม มาบิ๊กบุ้ม อืม มามาพี่น้องมา อืม อืม ตัวนี้เขาไปนำ อืม จวดแหงจวดแหงพี่น้อง อืม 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 ปาดเถอะ จุดแจ๋วพี่น้อง เอาจัดไปสติ อืม มีจัดกันสองคนพี่น้องเลย อยู่กล้องต้นลำไยเท่านี้แหละ อืมโต้หน่วยใหญ่คักเลยเนาะ แน่เบิ่งคิดว่าหยังพอแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> หมากลิ้นจีชัดๆเลย หมักต้องเขาไป คุยแบบยังไงด้วย อืม เปรี้ยวๆพอดีพอดี อืม อืม <coughs>
อ๋อ แจ่วก็เผ็ดได้ใจอหลีปะลุงเอ้ย
แบบจวดจ้าดเลยพี่น้อง อืม นี่ คุยแจแบบนักๆเลยเนี่ย อืม
โอ้ เน่า
อืม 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 จวดจัดเลยพี่น้อง อืม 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 แซ่บขนาดเลย อืม มันสุดยอดอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย กินแบบว่ามันบ่ได้ส้มแห้งปานใดเนาะนี่เนาะ พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอดจากสีเลย เอาละสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เสร็จกับคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันพี่น้องอื้อหือ